มอ
แม่
อากีปะคิง
นี่
อืม
เอาไว้แกเอามาละอากีหมอ
แม่
นี่
อ่าอากี
ลุงน่าจะใส่ได้
อืม
เดี๋ยวนะตัวสิ
เออ
อันนี้คราก่อน คราก่อนเรามาเราไม่เจอลุง
อืม อืม
นี่เราให้ลุง
อืม
นี่มีสีนี้ด้วย
อืม
เลตะบอนี่มาดิเออดิดอกบวยให้นี่ตะที่นะบ่มาดาให้ที่นะ
แม่
อันนี้สีเขียว
เอาไว้แกอาฮีหมออาฮี
อืม
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นผ้าถุงหรือไม่ และ อาจจะเรียกอีกหนึ่งสิ่งอ้อสโลงใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นก็สลงครับสลง
อืม
เดี๋ยวลุงใกล้จักมาแล้ว โห หล่อนะเนี่ย งามมาก งามมาก
นี่ละหมอ
อืม
ที่คือเบื่อ
อืม
<laughs> งามงาม ลุงชอบหรือไม่
เลยเลยทอดชิโนจิคือระเบิดนี่เลย
อืม
นั่งเถิดนั่งเถิด
ก็คือดูดีเลยนะพี่ๆนะ
ลุง สวัสดี เราหญิงเพชรเอง แล้ววันนี้เรา เดินทางมาหาลุงอีกเช่นเคย เราได้ข่าวว่าลุงกลับมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะอยู่หรือไม่เรา เรามากับน้องหลงนะ
สวัสดีครับผมได้เดินทางมากับท่านหญิงเพชรนะครับ
ใช่เพื่อจักนำ เสื้อมาให้เขาและจะมาดูอาการเขาหน่อย เราเห็น หลายๆคนบอกว่าลุงเริ่มจากมีอาการแปลกๆแล้วใช่หรือไม่
ใช่ ใช่ครับ
เราเลยอยากจะ
ตอนที่ผมมากับพี่แฟรงค์นี่เขาดูเหมือนเด็กเลย
มา จริงหรือ
ใช่ครับ
เราสงสารเขายิ่งนัก เราเลยเดินทางมาดูเสียหน่อยว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง หากมีสิ่งใดที่เราพอจะช่วยเหลือเขาได้ เดี๋ยวเราก็อยากจะช่วยเหลือเขา แล้ววันนี้เราคาแรกอะเรามาตั้งแต่ ยังฟ้าไม่มืดสักเท่าใด ลุงเขายังไม่มา แต่ตอนนี้ลุงเขาอะเดินทางกลับมาแล้วเราเลย มาเปิดคลิปตรงนี้เพื่อจะ ถ่ายให้ทุกคนดู เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่หน้าบ้านลุงเลยแล้วกัน เราจะไม่ถ่ายทางเข้าอย่างเช่นเคย ไปเดี๋ยวเราไปกันเถอะ เราจะเดินไปพร้อมลุง ลุงเขายืนรอเราอยู่ตรงนี้แล้ว ไป เราเราได้ถามลุงแล้วคร่าวๆแล้วว่าลุงเป็นเยี่ยงไรบ้าง และช่วงนี้ไปที่ใดมา ลุงเขา ตลอดทางที่เดินกันลุงเขาไม่พูดไม่คุยสักเท่าใด ก็ไม่รู้ด้วยเพราะเหตุใด เดี๋ยวตอนเราตอนนี้ลุงเขานั่งอยู่ที่บ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินตามไปกัน
ลุงเขาปกตินะ
สวัสดี
น่าเลยเพื่อ
ฮัลโหล
น่าเลยหมอ
เป็นอย่างไรบ้าง
อืม
อ๋อ
น้อง เป็นอย่างไรบ้าง
也是伢吧，伢不吧，
ada si kau nak nak ke lah.
也是那爸爸。
เขาว่าปกติเขาบอก
ปกติหรือ
嗯，
แล้วลุงไปที่ใดมา
Ada tena le shule heki
也哈我的狗，为也给都开你了。
อ๋อเขาบอกเขาไปเที่ยวมาในหมู่บ้านนะ
ลุงน่าจักไม่ได้ไปนาน
ใช่ครับ
เลย ครานี้มีโอกาสคงจักไปเที่ยว เราตกใจนึกว่าลุงเป็นสิ่งใด แล้วสร้อยไปอยู่ที่ใด
嗯，
เพบุนี่เลยว่าอะไรดิ
啊，
เพบูเลยว่าที่ไหนเนี่ย
呀，要哭给的吧？
เขาบอกหายไป
อ้าว ใช่วันนั้นเราเห็นลุงวางไว้ตรงนี้ เขาน่าจักหลงหลงลืมลืมจริงเป็นแน่น้องหลง
ครับ
你这这个那个那到，那个就讲你呀，哎，
เขาบอกเขาไม่เจอเลยครับ เขาบอกเขาหลงหลงลืมลืมตัวยังไงไม่รู้
อืม แล้วพี่ชายลุงยังมากวนหรือไม่
เออในจอยอันนี้แฮแฮขึ้นในบ้านเดียว
叫么的了，
ในจอพาด้วยมั้ง
要提吧，
อะไรแฮก็ค่อยๆแฮอยู่มั้ง
还没还要再提吧。
มามามาแล้ว
อืม มาแล้วหรือ อืม แต่ท่านพี่คงจะ ช่วยลุงไว้แล้ว เราเห็น
อืม
พี่เชมาอยู่ ต้องขออภัยที่ไม่ได้มาหาลุงเลย เรามีสิ่งที่จะต้องทำและต้องไป
ให้คือว่าพื้พายเนี่ยวะเวเอออลูโอหมอตีหมอ
没，
ดิอืม
没，阿罗要靠，
อลูโอดิดาปวยบาเลมาเลเนเลอีหมอ
嗯，
เดเฮบาบาคือบ้านพายหมอ
没，
อืม
没，
อืมเขาผมบอกให้หมดแล้วว่าที่เราไม่ได้มาหาเขานานนี้เราติดธุระ
อืม
อันนี้ที่เราเปิดให้จออากีสี่หมอเห็นแค่นั้นหมอ
没，
อากีผักชี
นี่
嗯，
เอาไว้แกเอามาละอากีหมอ
没，
นี่
อ่าอากี
ลุงน่าจะใส่ได้
嗯，
เดี๋ยวนะตัวสิ
นี่
嗯，
อันนี้คราก่อน คราก่อนเรามาเราไม่เจอลุง
嗯，嗯，
นี่เราให้ลุง
嗯，
นี่มีสีนี้ด้วย
嗯，
เลตาบอลนี่มาดิเออที่ดอกบัวให้นี่ตะที่นะบ่มาดาให้ที่นะ
没，
อันนี้สีเขียว
เอาไว้แกอาฮีหมออาฮี
嗯，
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นผ้าถุงหรือไม่ และอาจจะเรียกอีกหนึ่งสิ่งอ้อสโลง
ไม่งั้นสลงครับสลง
ใช่ใช่ใช่
嗯，
แกเดี๋ยวสลงหมอดิ
嗯，
นี่ เดี๋ยวลุงเปลี่ยนให้เราดูหน่อยได้หรือไม่ว่าจะงามหรือไม่
这个那那说彼不会过这个，
啊，
说彼不会过的节谱是的。
这个嘛，
ได้อะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะ
ได้เดี๋ยวน้องหลงพาลุงเขาไปแต่งตัวเสียหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหญิงเพชรคุยกับกล้องก่อนเลย
ได้ได้
เลยเพื่อเครื่องเพื่อเรียกกันเลซาเจผมเอาเอาชุดไหนก่อนเลยครับ
เนี่ย
เอาสีนี้เราว่าสีนี้งามหรือจะเป็นสีนี้ดี
สีนี้ดีกว่าครับงามมาก
ได้ หากเป็นสีนี้เราอยากได้แลสโล เป็นสีเดียวกันเยี่ยงนี้ดีหรือไม่
อืม
ดีหรือไม่
มันมีสีอื่นที่มันเข้มอ่อนกว่านี้หน่อยหนึ่งนะอ๋อนี่
เอากันดูดิอ๋อนี่นี่นี่
นี่นี่นะ
นี
เล็ก่คือนั่นเลยเขาเล่นเลยอย่าหมอให้ให้เลย
แม่
ถ้าหญิงเพชรรอสักประเดี๋ยวนะครับ
ได้ได้ระวังระวังลุงด้วยนะเขาจากลมนะน้องหลงประคองลุงด้วย
โอเคครับ
ลุงเขาและหลงหลงลืมลืมจริง
เฮ้ยเอาไปที่ไหน
เรามาเยี่ยมเขาใช่หรือไม่เขาดู แววตา
ตัวที่แบบบ้าบิน
มีสิ่งบางสิ่งอยู่ในนั้นเขาและเหมือนมีความสุขแต่จะมีความเศร้าสร้อย อยู่ภายในดวงตาของเขาเรานำเสื้อผ้ามาให้เขาใช่หรือไม่และเขาดูดีใจมากๆเลยเดี๋ยวเราจะ ดูว่าลุงใส่มาแล้วจะงามเท่าใดรอดูกันนะ
รอสักประเดี๋ยวนะครับ
ช่วงนี้ฝนตก ฝนเริ่มจากตกแล้วเราเรานำเสื้อผ้ามาให้ลุงเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว ฝนยิ่งตกเท่าใดผักยิ่งงามเท่านั้น เสร็จแล้วหรือ เดี๋ยวลุงใกล้จักมาแล้ว โห หล่อนะเนี่ย งามมากงามมาก
นี่ยังหมอ
อืม
ที่ซื้อบื้อบื้อวะ
อืม
<laughs> งามงาม ลุงชอบหรือไม่
เลยเลยทอดชิโนจิเคยระเบิดนี่เลย
อืม
นั่งเถิดนั่งเถิด
ก็คือดูดีเลยนะพี่ๆนะ
ลุงชอบหรือไม่
อืม
ชอบหรือไม่ หูใส่แล้วหล่อมาก
อืม อืม
เราเราไม่เคยเห็นลุงใส่เสื้อแบบนี้สักเท่าใด ตั้งแต่เราพบและเจอลุงมาลุงก็ไม่เคยใส่เสื้อเลย <laughs> ชอบหรือไม่
อืม
รู้ยังหมอ
รู้
ใจยังหมอ
อืม
อืมเขาบอกเขาชอบมากนะ
ใจเยอะเออ ใจเยอะอุ้ย
ดีเด้อ
เดี๋ยวลุงมีผู้ฝากมาให้ เขามาให้ลุงลุงต้องใส่เสื้อนะ
แม่
จะต้องใส่เสื้อนี้สีนี้ก็สวยงามมากและเป็นเขียว แล้ว อาหารที่เราให้ไว้หมดหรือยัง
แล้วตาอ้อแล้วได้ที่ไหนเนี่ยเลย
เลยดีบาโอดี
ยังพอมีอยู่
ยังพอมีอยู่หรือ
อืม
อืมเดี๋ยวเรานำมาให้อีก
แล้วขี้นี่บัวแกให้จนที่ไหนแล้วซ้อมเหรอ
แม่
ไม่
อืม เออ这个是还把，သူစားကလေးတ ဘော
อืม อืม
မ
อืม
เออ修嘛修嘛
อืมเขา
เออ给给个对了嘛
อืมเขา
啊喂
เขาบอกกับเราว่า
也也那个的也给个对了嘛，啊喂呢，
เขา
也给个对了，对了，给我呢，都给个对了嘛，
อ๋อ
啊。
เขาบอกว่าทำไมเราดีกับเขาจังเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาทำร้ายเรานะครับเขาบอก
เรารู้ว่านั่นไม่ใช่ลุงและลุงก็คงไม่อยากจะทำร้ายพวกเราหรอก
อืม
มีก็
ညာ
ดิเดนนี่เอดมาปะเวบมาเล่นยาคาเนี่ยมั้ นี่เอดมาก็
人家看要也也没打闹没吧？
อืมนั่นตุนนั่นซาบะบะ
哦，
เขาบอกเขาไม่จำตัวเองไม่ค่อยได้
อืมน่าสงสารลุงยิ่งนะเดี๋ยวเราจะนำอาหารมาเพิ่มให้ลุงอีกแล้วกันหาก เมื่อใดที่ลุงไปเที่ยวในหมู่บ้านอีก พาเราไปเที่ยวบ้างนะ
อะเพิ่ง
啊，
ดิเดเลคีนี่หมอนำเลหาเลเอออมละ
嗯，
เลหาเลสวอนี่หมอ
嗯，
เลโกละบัวเดวปัวเอดเลหาก็ซีก็
แม่
ซีก็
แม่
เขาบอกได้
อืม
เดี๋ยวพาไปเที่ยวในหมู่บ้าน
อืม
เราเราก็อยากจะรู้ว่าต่างหมู่บ้านของลุงเป็นอย่างไรบ้าง
อืมได้
ฝนเริ่มจะตกหนักแล้ว
เหมือน อืมตกแล้ว เมฆเริ่มก่อตัวกันแล้วจะมืดแล้วนะ
อะไรนะ
โอ้ย侬做个啥哇？
อืม
那还是还哦，你哦你哦呀，
อืม
么为啥就呀？么，个个个我的我看出样的么？你说那个把老板的我么么，
อืม เขาบอกว่า
大不了，
เขาบอกเขาให้พรอะ
อ๋อเราขอบคุณ
嗯，哥哥，
เกี่ยวกับอนาคตข้างหน้ามีเงินมีทองอย่างเงี้ยครับแบบเจริญ
อืม
嗯，
รุ่งเรือง
เราขอบคุณมาก
ที่มามาดีกับเขาตลอดเลยครับไม่เคยมาคิดร้ายเลย
แม่ อืม อืม
เราขอบคุณมาก
แม่แต่
แล้วลุงอยากอยากออกไปอยู่กับเราหรือไม่
อืม
เอาไปดิเดือนนี้เอดเลอูฮาละเบ้อก็
เออเล
เลเลสิก็
เลกิเลละกันเลย
เขาบอกไปไม่ได้
อืม
เขา
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาดูลุงบ่อยๆแล้วกัน
เออ
บอกว่าแกขึ้นนะชุ่มๆเหรอ
แม่
เขาบอกได้
งั้นเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วนะ
อืม
ฝนเริ่มจะตกเยอะแล้วหาก
แม่
ตกหนักกว่านี้เราคงจะต้องนอนค้างที่ป่ากัน
เดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันเลยไหมครับ
งั้นไปเราไปก่อนนะอันนี้ลุงเก็บไว้
แม่
กินแล้ววะ
จับเลยหมอ
อ๋อตับเบลอมี่มี
อืม
เราไปแล้วเราไปแล้ว
เออ จับเลยหมอ
บ๊ายบาย มี่ตับเบลอพาโดมา
กูว่าเลยหมอจับเลย
เออเออเขาบอกขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
อืม
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหลงเราเราขอบอก
ก็เหมือนฝนจะตกนะ
ขอบอกเป็นเสื้อผ้านี้มีผู้ส่งมาให้และเราไม่ได้เป็นคนซื้อเองนะพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี ใช่หรือไม่เขาเขาอยากจะแบ่งปันให้ลุงและในส่วนของเราเราแบ่งให้ลุงแล้วอาจจะอยู่ข้างหลังแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายเราไม่คิดว่าอยากจะมีผู้ดูแต่คราวนี้มีมีพี่เขาส่งมาให้ใช่หรือไม่เราก็เลยถ่ายให้ดูดีกว่าและเราได้พรจากลุงแล้วเรารู้สึกดีมากๆเขาอาจจะจำตัวเองไม่ได้ในบางคราอาจจะร้ายในบางคราเราเราเข้าใจเขานะแต่เรื่องพี่ชายเขาเท่าที่เราดูแล้วและเท่าที่เราเห็นในชายของเรามิใช่เป็นแน่พี่ชายเขายังบาดเจ็บหนักอยู่ ไปน้องหลงเดี๋ยวเรากลับกันเถอะเราอาจจะพูดมากไปฝนตกหนักแล้ว
ไปเรากลับกันเถอะสวัสดีครับ
ไปเร็วน้องหลงเร็ว
บายกลับกัน